ตัว Nitrocharger Sport ที่สามารถใช้งานกับคอยล์สปริงเดิมได้เนี่ยเราเปิดตัวที่แรกที่เมืองไทยเลยนะครับ บางทีเราขับรถเข้าห้างถูกไหมความสูงจำกัดนะครับก็จะไปตอบโจทย์เลยนะครับทำให้ความสูงไม่เพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันได้ performance มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าสินค้ามีความบกพร่องนะครับในระยะเวลาที่กำหนด ARB เปลี่ยนสินค้าให้ใหม่เลยนะครับ
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล ทราบมาว่า Old Man Emu จาก ARB ได้ออกโช้คมาใหม่ ที่สำคัญนะคะ ใส่กับสปริงเดิมที่มากับรถได้ และไม่ทำให้รถสูงขึ้นด้วย วันนี้นะคะ รายการโลกรถยนต์จึงจะพามาไขข้อสงสัยกับคุณตั้มกมลช่างสุวรรณ Technical Sales Specialist จาก ARB กันค่ะ
วันนี้จูนพาคุณผู้ชมนะคะ มารอคุณตั้มจาก ARB นะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีโช้ครุ่นใหม่จาก Old Man Emu นะคะ มาแนะนำกันด้วยอ้าวมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณตั้มกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณตัั้มทำไมมาแบบธรรมดาล่ะคะวันนี้
สวัสดีคร บ สวัสดีครับคุณจูน อ๋อ ก็วันนี้ใช้งานในเมืองครับ ก็อยากใช้รถที่เป็นรถปกติธรรมดาบ้าง
เอ๊ะแต่ว่าวันนี้เห็นคุณตั้มบอกจูนเอาไว้ว่า มีโช้ครุ่นใหม่จาก Old Man Emu เนี่ยมาแนะนำกันด้วยหุย Old Man Emu ไม่ธรรมดาทำไมมาแต่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ล่ะ
อ๋อ บางทีเราใช้ชีวิตในเมืองใช่ไหม ใช้ชีวิตอยู่เข้าห้างเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องการรถที่เป็นรถเดิมๆ รถที่เป็นรถใช้งานทั่วไป
อื ม
เห็นเดิมๆแบบนี้
ค่ะ อืม
มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างมานะครับ
ยังไงบ้างล่ะคะเนี่ยเห็นว่าชื่อรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะคะ
เป็นรุ่น Nitrocharger Sport
บอกว่าใช้แบบ Daily use ได้ทุกวันเลย
ใช่ สามารถใช้งานแบบ Daily Use ได้ทุกวัน แล้วที่สำคัญนะ
ค่ะ
ใช้งานกับคอยล์สปริงเดิมติดรถได้ความสูงไม่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
อุ้ย เอ๊ะทำไมรถที่เขาติดตั้งโช้คจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันอาจจะยังสมรรถนะอาจจะยังไม่ถึงหรือว่าอาจจะยังมีความปลอดภัยไม่ค่อยเท่าไหร่หรือเปล่าหรือยังไงทำไมเราต้องเปลี่ยนนะคะ
ต้องบอกแบบนี้ครับคุณจูนคือเอาจริงๆแล้วอ่ะโช้คเดิมติดรถที่มาจากโรงงานเขาก็ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าโช้คที่เป็นโช้ค performance อย่างเงี้ยหรือไปเพิ่ม performance ให้กับรถเนี่ยมันสามารถทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะขับรถ control รถได้ดีมากขึ้นนะครับขับรถแล้วมีความนุ่มความกระชับมากขึ้น
ค่ะ
ทรงตัวได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ
เห็นคุณตั้มบอกว่ามันเป็นแบบ daily use นะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนโช้คนะคะมันอาจจะมีการปรับให้สูงขึ้นบ้างหรืออาจจะเตี้ยลงบ้างบางทีถ้ารถสูงเกินไป
ใช่ อ่า
เวลาเข้าห้างนี่แบบหมดสิทธิ์เลย
ใช่ครับ
หลังคาสูงเกินไป
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คือ โดยปกติแล้วเนาะเหมือนรถที่เราเคยใช้ที่เป็นรถออฟโรดอะครับพอเราตกแต่งใช่ไหมความสูงเพิ่มขึ้น ทีเนี้ยบางทีเราขับรถเข้าห้างถูกไหมความสูงจำกัดเราก็ต้องดูแล้วโอ๊ยต้องจอดข้างนอกร้อนไหมร้อนอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวโช้คตัวเนี้ยครับที่สามารถใช้งานกับคอยล์สปริงเดิมได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะไปตอบโจทย์เลย
อืม
นะครับทำให้ความสูงไม่เพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันได้ performance มากขึ้นกว่าเดิม
อา
ทรงตัวดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะแต่ว่าเราจะต้องเพิ่มอุปกรณ์อะไรเข้าไปด้วยไหม
ครับ ใช่ครับ เรามีตัวฐานรองสปริงครับหรือ Adapter นะครับให้ซื้อเพิ่มนะครับจากตัวโช้คตัวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับทีเนี้ยพอเรามีโช้คแล้วมีฐานรองสปริงแล้ว
อา
เราก็สามารถที่จะใช้งานกับสปริงเดิมติดรถได้
อา
ทันทีเลยนะฮะ
ถามหน่อยมันแตกต่างจาก Old Man Emu รุ่นอื่นๆยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ ต้องบอกแบบนี้ครับคุณจูน คือตัว Nitrocharger Sport ที่สามารถใช้งานกับคอยล์สปริงเดิมได้เนี่ยเราเปิดตัวที่แรกที่เมืองไทยเลยนะครับ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็เปิดตัวมาใน 2 รุ่นรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Ford Ranger Next Gen อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Hilux Revo
คือพิเศษสุดๆเลยเพื่อคนไทยของเราโดยเฉพาะเลยนะ
พิเศษสุดๆใช่ครับ
อุ๊ยดีจังเลยแบบนี้เนี่ยใครเนี่ยที่จะได้ใช้รุ่นใหม่จาก Old Man Emu บ้างล่ะคะต้องใช้แบบรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเหรอถึงจะได้ใช้อะ
ณตอนนี้ครับเรามีมาแล้วสำหรับ 2 ยี่ห้อด้วยกันนะครับ ก็คือ
ค่ะ
Ford Ranger Next Gen นะครับ
อืม
แล้วก็ Toyota Hilux แต่ว่าเรามีถึง 4 รุ่นรถ ด้วยนะครับ ก็คือของ
ค่ะ
Toyota เนี่ยสามารถใส่กับ Hilux Revo นะครับ แล้วก็ Fortuner ได้นะครับ ส่วนของ Ford Ranger เนี่ยเราก็สามารถใส่กับ Ford Ranger Next Gen และ Everest Next Gen ได้
อาใส่ได้ตั้งแต่ปีไหนกันบ้างคะเนี่ย
ก็คือถ้าเป็น Ford Ranger Next Gen เนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2020 นะครับเป็นต้นมา
อืม ค่ะ
ส่วนของ Hilux ตั้งแต่ 2015 เป็นต้นมาสามารถใช้งานได้เลยทั้ง Revo และ Fortuner เลยครับ
ว้าวโอ้คุณตั้มแบบนี้เนี่ยพอมาเป็น Old Man Emu รุ่นใหม่นะคะสำหรับคนไทยโดยเฉพาะแบบนี้เนี่ยในเรื่องของการรับประกันนี้เราให้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการรับประกันนะครับ สินค้า Man Emu มีการรับประกัน 3 ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทาง ถ้าสินค้ามีความบกพร่องนะครับ ในระยะเวลาที่กำหนด ARB เปลี่ยนสินค้าให้ใหม่เลยนะครับ โดยทันทีครับ
อืม ภายใน3ปีก็คือขับไปเลยขึ้นเหนือล่องใต้ขับไปให้ฉ่ำกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ ก็คือขับให้เต็มที่ใช้งานให้สนุกเลยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ในส่วนของการรับประกัน ARB ดูแลให้คุณเองครับ
ค่ะแบบนี้ในเรื่องของราคาคุณตั้มเห็นบอกว่ามาเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยแบบนี้เนี่ยโอ้แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อน่าสนใจมากๆเลยพอติดแล้วก็คงแบบขับมันน่าดูราคาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าราคาแบบคุ้มค่ามากเลยฮะสำหรับ Toyota นะครับเริ่มต้นที่
ค่ะ
26,000 บาทนะครับแล้วก็สำหรับ
อืม
Ford Ranger เนี่ยเริ่มต้นที่ 33,000 บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โฮแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าติดตามข่าวสารอยากจะเป็นคนแรกๆเลยที่รู้ว่า Old Man Emu รุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถติดตั้งกับรถของเราซึ่งมันไม่มีอยู่ในรุ่นตอนนี้เนี่ยจะต้องติดตามทางช่องทางไหนบ้างคะคุณตั้ม
ติดตามได้เลยครับ ในช่องทางโซเชียลมีเดียของ
ที่ไหน
ARB นะครับ
ค่ะ
ก็คือ ARB 4x4 Accessory Thailand นะครับสำหรับ Facebook Fanpage นะฮะแล้วก็ติดตามได้ใน LINE นะครับ ก็คือ ARB 4x4 Thailand ครับผม
ทั้งในเรื่องของราคานะคะ ก็คุ้มค่านะคะ แถมว่าสปริงของคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนอีกด้วยนะเพียงแค่ใช้อุปกรณ์เสริมนิดหน่อยเองนะคะเพียงแค่นี้ก็จะได้ทั้งนะคะ
ครับ ใช่ครับ
รถที่มีประสิทธิภาพนะคะ ในเรื่องของความสูงก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับ Old Man Emu ในรุ่นของ Nitro Charger
Charger Sport
ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมไปกดไลค์กดติดตามนะคะ ทางเพจของ ARB กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ให้กับรายการโลกรถยนต์ของเราด้วยนะคะ วันนี้แหมคุณตั้มมาร้อนเหลือเกินนะคะ
ครับ
ให้จูนยืนตากแดดตั้งนาน แต่ก็ไม่เป็นไรคุ้มค่านะคะกับ
<laughs> ครับ
ARB นะคะ ในตัวของ Old Man Emu รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะคะ
ครับ
รับรองเลยว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูของเราเนี่ยจะต้องชื่นชอบแน่นอนแน่นอนเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
ต้องลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับคุณตั้มในโอกาสหน้าเนาะสำหรับวันนี้นะคะจูนและคุณตั้มจาก
ครับ ได้เลยครับ
ARB ลาไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก Leo Soda ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ